สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตนะครับช่วงหลังเดือนเมษายนนะครับ อ่ารถไฟความเร็วสูงนะครับอ่าช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นการอัปเดตนะครับจากช่วงที่ขึ้นจาก อ่าวลำตะคองนะครับแล้วก็เดินทางไปที่สถานีซับม่วงนะครับวันนี้บรรยายยาวไปจนถึง สถานีปากช่องเลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับอ่าอันนี้จะอยู่ในสัญญาที่ สามขีดสาม นะครับผมอ่าจะรับผิดชอบโดยบริษัท ไทยเอนจิเนียร์และอุตสาหกรรมนะครับจำกัดนะครับผมนี่นะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้าของช่วงบริเวณนี้นะครับจาก ตรงทางขึ้นของเขื่อนลำตะคองนะครับยาวมาจนถึงสถานีซับม่วงนะครับอ่ะก็จะเห็นว่า มีเสาตอม่อขึ้นค่อนข้างเรียบร้อยนะครับกำลังตอนนี้กำลังไล่วาง ตัวสแปนนะครับคานทางวิ่งอยู่นะครับตอนนี้นะครับนี่ครับความคืบหน้าก็ จะประมาณนี้นะครับทุกท่านนะครับก็จะ ตอนนี้ก็ไล่วางนะครับนะครับตัว launcher สีฟ้านะครับกำลังไล่เรียงไปแล้วครับตอนนี้นะครับที่จะเห็นอยู่ข้างหน้าของพวกเรานะครับอ่า โดยนะครับหนึ่งเสาก็จะใช้เวลาทั้งหมดระยะระหว่างเสาก็จะใช้เวลาทั้งหมดหกวันนะครับตามที่ผมพูดไว้นะครับอ่า นี่ครับผมอ่ามันก็จะค่อยๆเคลื่อนไปนะครับตามลำดับลำดับเนาะ นี่ครับก็มีความคืบหน้ามาระดับหนึ่งแล้วครับทุกท่านนี่ครับ นี่ครับตอนนี้ตัว launcher กำลังไล่ไต่ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับ ก็อีกในไม่ช้าก็จะถึงสถานีซับม่วงนะครับอยู่ใกล้กันแล้วครับตอนนี้นะครับ นี่ครับผมจะเห็นว่าเสาก็ขึ้นกันหมดเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะครับบริเวณนี้เนาะ นะครับก็ถือว่ามีความคืบหน้าอยู่พอสมควรนะครับสำหรับ สัญญาที่สามขีดสามนะครับช่วงนี้เนาะนะครับ นี่ครับจะเห็นว่าเสาต่อหม้อก็ขึ้นค่อนข้างที่จะครบแล้วนะครับ นี่ครับ <coughs> ช่วงนี้ไม่ค่อย ตรงบริเวณนี้นะครับไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ งานก็ขึ้นได้ตามปกตินะครับ นี่ครับช่วงนี้ ก็ถือว่ามีความคืบหน้าอยู่พอสมควรนะครับ ท่าน นี่ครับ ก็เดี๋ยวสักหน่อยเราก็จะเดินทางเข้าสู่สถานีซับม่วงแล้วนะครับ นี่ครับก็ ตรง บริเวณนี้ก็จะเป็นทางยกระดับทั้งหมดนะครับยาวไปจนถึงสถานีปากช่องเลยนะครับทุกท่านนี่ครับ ก็ความคืบหน้าก็ นี่ครับตามที่ท่านเห็นเลยครับอ่าทางก็เป็น ทางยกระดับ ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ อ่าตอนนี้เราก็เดินทางเข้าสู่สถานีซับม่วงแล้วนะครับ ทุกท่านนี่ครับเข้าสู่สถานีซับม่วงแล้วนะครับ หลังจากนั้นต่อไปนะครับก็จะออกเดินทางต่อไปนะครับยัง ตัวสถานีปากช่องนะครับอ่า แล้วก็ก่อนที่จะ ไปถึงสถานีรถไฟความเร็วธรรมดาปากช่องนะครับเราก็จะ อ่า ผ่าน ตรงการก่อสร้างรถไฟความสถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องนิดหน่อยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะ อ่า เปิดภาพให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะ บอกนะครับว่าจุดไหนที่เราถึงนะครับอ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันนะครับ นี่นะครับตรงช่วงบริเวณจากเนี่ยไปจนถึงสถานี รถไฟความเร็วสูงปากช่องนะครับ แห่งใหม่นะครับก็ จะเป็นทางยกระดับทั้งหมดนะครับนี่ครับ อ่าตอนนี้ก็ทยอยขึ้นเสากันมาเยอะแล้วครับนี่ครับ นี่ครับอาจจะมีการหล่อไม่ทันเสานิดนึงนะครับแต่ก็ส่วนอื่นก็ทยอยขึ้นมาเต็มแล้วครับตอนนี้นี่นะครับ อ่าก็ถือว่ามีความคืบหน้านะครับ ตรงช่วงบริเวณนี้นะครับทางรถไฟความเร็วสูงก็จะ ขนานกันไปกับทางรถไฟความเร็วปกตินะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ พอช่วงเข้าจะเข้าใกล้สถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องนะครับ ทางรถไฟนะครับก็จะเบี่ยงออกจากออกนอกเส้นทางไปทาง ขวามือนิดหน่อยนะครับประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับตรงนั้นก็จะเป็น จุดก่อสร้างนะครับสถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับนี่นะครับผมน่าจะใกล้ถึงจุดแล้วมั้งครับนี่ครับ นี่นะครับผม นี่ครับพอมาถึงจุดนี้นะครับ ตัวทางรถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะ เบี่ยงออกไปทางขวาเล็กน้อยนะครับอ่าแล้วก็พอห่างจากจุดนี้ประมาณสัก ห้าร้อยเมตรนะครับก็จะเราก็จะมองเห็น การก่อสร้างสถานี รถไฟความเร็วสูงแห่งใหม่นะครับนี่ครับมันก็จะเบี่ยงออกไปจาก รางเดิมประมาณสองร้อยเมตรนะครับ นี่ครับ นี่นะครับก็จะเนี่ยแหละครับเห็น ทุกท่านเห็นเคน เห็นปั้นจันที่กำลังนั้นอยู่นะครับเนี่ยครับนี่เป็นสถานที่ก่อสร้างนะครับสถานีรถไฟความเร็วสูงแห่งใหม่นะครับของสถานีปากช่องนะครับ นี่ครับผมเนี่ยครับเราผ่านเมื่อกี้นะครับนี่ครับ นี่ก็เป็น ภาพบรรยากาศนะครับอ่า อ่าโดยคลิปการอัปเดตการก่อสร้างสถานีนะครับอ่าถ้าใครอยากเห็นบรรยากาศก็สามารถเข้าไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับ ก็จะมี ช่วงการอัปเดตของเดือนมีนาไว้อยู่นะครับ ตอนของเดือนเมษานี่ ในสถานีตัวสถานีเองผมยังไม่ได้เข้าไปนะครับ เพราะว่ามันต้องเดินทางเข้าไป ในจุดก่อสร้างนะครับอ่าซึ่ง จะต้องไปอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ เพราะว่า มีถ่ายไว้เฉพาะเส้นทางปกตินะครับนี่ครับ นี่ก็จะเห็นว่าทางรถไฟก็กำลังจะออกมาขนานกับ ตัวทางรถไฟความเร็วธรรมดาแล้วนะครับอ่า นี่ครับผม เดี๋ยวทีนี้นะครับทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็จะ มาขนานกับทางรถไฟ ปกติแล้วนะครับ ก็ตรงช่วงบริเวณนี้นะครับ ก็ ก็จะมีการเจาะเสาเข็มนะครับ แล้วก็มีการทำ footing นะครับอ่าตรงนี้อาจจะ คืบหน้าช้านิดนึงนะครับ แต่ว่าพอเลย อ่ะมาบริเวณนี้ก็ มี การขึ้นเสาแล้วครับนี่ครับ แต่ก็ยังขึ้นไม่ครบนะครับ ก็ยังมีบางจุดที่ ก็ยังห่างกันอยู่นะครับ นี่ครับ ก็จะ นี่ครับ อันนี้เป็นจุดข้ามสะพานนะตรงบริเวณนี้ก็ยังเสาไม่ขึ้นนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็มีการไล่วางคานทางวิ่งนะครับ ก็แต่พอจะเข้าถึงสถานี ปากช่องนะครับ ตรงนั้นก็ยังความคืบหน้าก็ ยังไม่ค่อยไปเยอะนะครับ ก็ยังมีการ บางส่วนก็เพิ่งเจาะเสาเข็มเสร็จนะครับ แล้วก็ บางส่วนก็เพิ่งเท footing เสร็จนะครับ มาบางส่วนก็ยัง เพิ่งเริ่มมีการทยอยหล่อเสาขึ้นนะครับ ช่วงบริเวณนี้นะครับ ก็ถือว่ามีความคืบหน้าครับ ก็เสาขึ้นเต็มนะครับ ก็รอ ตัว launcher นะครับ มาวางคานทางวิ่งนะครับ นี่นะครับ แต่พอ จะใกล้เข้าสู่สถานีปากช่องนะครับ ประมาณ กิโลกว่าๆนะครับ ถึงสองโลนะครับ ตรงนั้นก็ เพิ่งเริ่มนะครับ มีการ ปรับพื้นที่นะครับ แล้วก็มีการ เจาะเสาเข็มนะครับ บางส่วนก็ ทยอยเท footing นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ชี้ให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ใกล้เข้าสู่สถานีปากช่องแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ บางส่วนก็ยังเนี่ยครับ มีการทยอยหล่อเสานะครับ ในบางส่วนก็เพิ่งเท footing เสร็จแล้วก็แล้วก็ทำ แบบหล่อเหล็กขึ้นมาอยู่นะครับ แบบหล่อเสานะครับ นี่ครับ นี่ บางส่วนก็เพิ่งเนี่ย เพิ่งเจาะเสาเข็มไปเสร็จนะครับ เพิ่งทำฐาน footing นะครับ นี่ครับ ก็ช่วงนี้ก็จะใกล้เข้าสู่สถานีปากช่องนะครับ ก็ ความคืบหน้าก็จะประมาณนี้นะครับอ่า ตอนผมมาดูตอนเดือนกุมภานะครับ ยัง ยังเพิ่งมีการเข้า มาเคลียร์พื้นที่นะครับนี่ครับถือว่าพัฒนามาเร็วนะครับ นี่ครับ นี่ กำลังไล่ ตรงช่วงบริเวณนี้ก็เจาะเสาเข็มกันอยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับไล่เจาะเสาเข็มอยู่นะครับ นี่ครับก็ถือว่าผมว่าผู้รับเหมาก็ทำงานเร็วอยู่นะ นะครับมันก็อย่างว่าเนาะมัน งานงานใหญ่งานหนักเนาะก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เนี่ยผมว่าเขาก็เร่งอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะครับ นี่ครับก็ เฉพาะช่วงบริเวณนี้นะครับนี่ครับก็ไล่ เจาะเสาเข็มแล้วก็บางส่วนก็มีการ ร้อยเหล็กเป็นเสานะครับใส่บล็อกแบบนะครับเตรียมหล่อเสานะครับนี่ครับ อ่า เดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่สถานีปากช่องแล้วนะทุกคนนะครับอ่า ก็จะสังเกตเห็นว่านะครับทางก็จะเป็นทางยกระดับไปตลอด นะครับ อ่ายังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมนะครับอ่าวันนี้ก็ รายงานมาจนถึงสถานีปากช่องนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิป นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ